สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ในมื้อนี้นะครับผมก็บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นค่อนข้างแรงนะครับ ปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับผมก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับก็สิมีอุณหภูมิลดลงอีกนะครับ มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ แล้วก็มีลมแรงเกือบตลอดทั้งวันนะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ตอนนี้ก็ท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับ มีเมฆอ่าชั้นบนเล็กน้อยนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ ช่วงหน้าหนาวก็บ่มีฝนดอกครับผม สกลนครก็คือกันนะครับก็บ่มีฝนนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ กับมีลมแรงนะครับ อุณหภูมิก็สิลดลงอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดของมื้อนี้นะครับ ในเวลากลางวันก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับก็ที่อยู่ฝั่งทางนครพนมนะครับ ทางสกลนครจังหวัดเลยนะครับ ยอดภูนะครับ อากาศหนาวถึงหนาวจัดนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ผมก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ผมก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับ กับภูมิลำเนานะครับ แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพนะครับ เพราะว่าอากาศมันเริ่มเย็นลงแล้วก็เริ่มหนาวขึ้นแล้วนะครับ ครับสำหรับผมก็มีเพียงแค่นี้ ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวง